ครับ วันนี้เราจะไปดักไอ้โง่กันนะครับ ไปครับ ไปดูว่าไอ้โง่คืออะไรครับ นี่ไงครับ นี่ครับ เราสั่งมาจาก Shopee ครับ น้องชายสั่งมาครับ โยนลงไปแล้วฝาหายไปครับ ฝาหายไปสองอันครับ <laughs> แล้วเราก็เอาฝาขนมจีนเนี่ยมาอุดไว้ก่อน แต่ตอนนี้เราจะให้มันลอยครับ ตอนแรกมันจมครับ ไม่ได้ผล เราจะให้มันลอยครับ เราก็ใส่เหยื่อลงไปในนี้ครับ มันมีไข่ต้ม มีปลาร้า แล้วก็มีกล้วย กล้วยน้ำว้าครับ นี่ครับ นี่ครับ เรามัด เราห้อยไว้ครับ นี่ครับ เราใส่ถุงแบบถุงตาข่าย แล้วก็ใส่เหยื่อมัดห้อยไว้ ใช้วิธีอื่นครับ ใช้วิธีใหม่ครับ แบบใหม่ครับ เมื่อกี้เราใช้วิธีแบบจมครับ ไม่ได้ผลครับ ไม่เข้าเลยครับ อันนี้เรามาใช้วิธีลอยครับ โดยการมัดขวดครับ นี่ครับ บรรยากาศบ่อครับ ทำเล่นๆ ไปครับ นี่ครับ ลองดูครับ จมไหม ครับ เราจะให้เขาลอยไปตามธรรมชาติครับ เอาไม้ดันๆ ไปดูครับ นี่ครับ ดันไปครับ ดูสิครับว่าปลาอะไรจะเข้าครับ ครับ ทำให้ลอยครับ ไปครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปให้ไกลที่สุดครับ เอาละครับ อะไรมาเข้าก็แล้วแต่ครับ โอ้โห นะครับ ปลา ครับ บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะผูกเชือกไว้ครับ ผูกกันหนีครับ ไม้นี้ครับ ผูกไว้ โอเคครับ รอดูผลงานครับผม นี่ครับ บรรยากาศบ่อนี่แหละครับ ดูว่าเช้ามาจะมีอะไรเข้านะครับ ตอนเช้านะครับ โอเคครับ